รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารประจำไตรมาสที่ สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารมีสัญญาณขยายตัว เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านการผลิตขยายตัว จากภาคเกษตรกรรม ส่วนภาคอุตสาหกรรมทรงตัว ในขณะที่ภาคบริการหดตัว สำหรับเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายชะลอตัว จากการค้าชายแดนส่วนการบริโภคภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว ในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนหดตัว สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัว ส่วนการจ้างงานหดตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สิบเก้าจุดแปดห้า ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดสอง จากปริมาณผลผลิตยางพาราตามพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตและความต้องการของตลาด ภาคอุตสาหกรรมทรงตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่สอง จากจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิต ภาคการบริการหดตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง จากจำนวนนักท่องเที่ยวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองและภาษีขายส่งขายปลีกลดลง ด้านอุปสงค์ชะลอตัวร้อยละ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด การค้าชายแดนชะลอตัวร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสอง จากการชะลอตัวของมูลค่าการนำเข้าชะลอตัวร้อยละ สิบห้าจุดศูนย์สาม มูลค่าการส่งออกหดตัวร้อยละ เจ็ดจุดสองแปด การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ แปดจุดแปดเจ็ด จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่ห้า จากการขยายตัวของการเบิกจ่ายรายจ่ายงบลงทุนขยายตัวร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า รายจ่ายงบประจำขยายตัวร้อยละ สามสิบจุดสี่ศูนย์ การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ หนึ่งจุดสามแปด จากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างในเขตเทศบาลเมือง และการจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ลดลง ด้านการเงิน เงินฝากรวมจำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดแปด ล้านบาทหดตัวร้อยละ สองจุดศูนย์หก สินเชื่อรวมจำนวน สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบจุดสามสี่ ล้านบาทชะลอตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยจุดแปดสอง ล้านบาทชะลอตัวร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจำนวน สามพันสามร้อยหกสิบสี่จุดแปดหก ล้านบาทขยายตัวร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด ขาดดุลงบประมาณจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์สี่ ล้านบาท ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดแปดศูนย์ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง การจ้างงานหดตัวร้อยละ สามจุดศูนย์หก สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารศาลากลางจังหวัดมุกดาหารชั้น สี่ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอ็ม ดี เอช TikTok แอท ซี จี อันเดอร์สกอร์ มุกดาหาร YouTube สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร Facebook สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร และกลุ่มไลน์เศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหาร